เอาไหนเอาไหนเอาไหน
มันหนูไปเปิดไอ้แผนที่มามันอยู่ตรงนั้นอะ
อุ้ยไปไหนเนี่ย
มันจะไปถึงหรือเปล่าอ่ะ
พี่พี่ไปไหน เอาไปริมเขื่อนใครมาร์กไว้อะ
โอเคโอเค
ป่ะ
พี่ไปถึงป่ะเนี่ย
ถึงครับถึงโดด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 
แขนมันบวมมันไม่ยุบเลยอ่ะ <laughs> อยากจะร้องไห้
มันอย่างนั้นแหละ ยังแต่ก็ยัง ตอนนี้เข้าเฟือกอยู่เปล่า
แขนมันร้อนตัวอีกนะ ไม่น่าเลยไม่น่าที่นอนเลย
อืมไอตอนขับอะมัน
ขาย
เนาะ
เอาว่าห้าหมื่นพอ
ยี่ห้ออะไร
แซดพัน
ฮะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
บิ๊กไบค์
บีเอ็มเหรอ
เอาแซดพันไปเอาแซดพันไป
S พัน S พัน อาร์ เอ้ย Z พัน
เอสพันเอา
โคนพัน
เดี๋ยวหนูเอาแล้ว
S หรือ Z
โคน
พี่เอาแซดพันไป
ใครมีเกาะมาอัพเกาะนะ
เฮ้ยไอหีบสมบัติมันอยู่ไหนน่ะ
นี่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 มาอัพเกาะเนี่ย
เกาะสองตรงนี้มี เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ของมีแต่ของของทั้งหมด กระเป๋าของหมวกสอง
ไปเถอะ
พี่มีนี่ด้วยนะไอ กระไนอ่ะ
อืมเจอแต่ปืนขี้กากเนี่ย นั่นเห็นไหม อย่างแรงใครยิงอ่ะ
ยิงนกยิงนกค่ะ
อ่า
ยิงนก
ยิงนก
เดี๋ยวอันนี้ยิงนกด้วยป่ะเนี่ย
อ่ายิงนก
ใคร
ยิงนกเหมือนกัน
ยิงนกยิงนก เนี่ยลูกซองใหม่ ลองลูกซองใหม่
อ๋อ ถึงว่านะถอยมามันก็ต้องเทส
พี่นันขอเรายิงหัวทิ้งดิ
ยิงหัวพี่ด้วยเหรอ ไม่ได้ยิงง่ายๆแล้วพี่หัวแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมวกสามก่อน
ใครได้หมวกบอกว่าแม่ขอเรายิง
นี่ฟาร์มัสเนี่ยมีฟาร์มัสเนี่ย ฟาร์มัสเดี๋ยวนี้ใครจะเอา
ผมได้ เอ็ม หนึ่งสี่
อยู่ตรงนี้
แล้วพี่ ได้ เอ็ม หนึ่งสี่ อยู่ เมื่อคืนพอเซิร์ฟมันล่มนะพี่มันไม่มีเสียงอะ่ะมันคุยกันไม่ได้
โอ้อืม เหรอ
ผมนอน
โอ้ดีนะเมื่อคืนไม่ได้
ใคร
ผมเลยนอนเร็วเลย
เมื่อคืนไม่ได้เล่นเป็นไข้
อ้าวแล้วพี่
พี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยใครเจอเอ่อ กระสุนเอ sniper บอกหนูด้วยนะ
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นกล่อง นะ
ใครใครยาวสู้โขบสี่ไหม
scope สี่
อะไรนะคะ
scope สี่
ถ้า
เอาเอา
โขบสี่
ปกติ
เอา
ล้อเอง
เอาที่บ้านเราเลย
บ้านแอล
จริงไหม
ตรง
เนี่ยที่
บ้านแอล
นี้ เอ อาร์ นะ ตรงนี้มี เอ อาร์
พี่พี่แวะทิ้ง
บ้านแอล อะไรของพี่
บ้านเอาเนี่ย เนี่ย
ผมได้ scope สอง
เสือส้มเนี่ย
ตรงนี้มีกระสุน เอ อาร์ สองกล่อง
กระเป๋าสอง
ตรงไหนเอ่ย
กระเป๋าสองอยู่ลงรถ
กระเป๋าสองอยู่ในบ้านเนี่ยกระเป๋าสองอยู่ในเนี่ย
โอเคกำลังไป นี่นี่นี่มาเอา เอ อาร์ นี่ข้างหลังนี่มีสองกล่อง
เอ้พี่ไปเอา scope สี่ก่อนใครกินเห็ดเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน
นี่เห็ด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 
กระเป๋าก่อน มันอยู่ตรงไหนสโคปสี่
เนี่ยกระเป๋าอยู่ในโรงรถ
อ้าวอยู่ในโรงรถเหรอ
ลงรถลงรถ
ลงรถ
เนี่ยผมยืนอยู่เนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ยัง
สโคปสี่อยู่ไหนบนบ้านเหรอ
ให้ให้น้องเข้าไปแล้ว
อ๋อโอเค
พี่จะเอาเปล่าเองนะคะให้เอาเปล่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยใช้เลยมีสโคปสองแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวมันก็มีตัววิ่งมาจากตรงสี
นี่ลงสีนี่
เอ๊แบมใส่ปล้นเหรอ อ่ะไปหาเกาะกัน
ไปเก็บตกลงสีไหมเก็บตกลงสีกัน
ครับ ลงสีลงสี
ไปไหมไปเลย
ไปปล้นไอตัวอิ่มอ่ะปะ
อืม ไม่ต้องไปหาอะไรมากอ่ะ ไอ้พวกที่มีของน่ะเนี่ยเห็นไหม ของแถวนี้มันก็เก็บไปหมดแล้วนั่นน่ะโอ้ยังไม่เลย เอ็ม สิบสี่ กำลังมียาอยู่กล่องนึง โอ้โหระวังด้วยนะ โล่งเลย
โหโล่งเลย
มันต้องมีอยู่สัก
น่าจะมีคนมา
มันต้องมีอยู่สักตี้หนึ่งแหละ ถ้าตัวมันน้อยมันก็จะรีบไป
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีของเพียบเลย
โอ้โห
นี่เหรอ
เออของเพียบเลยนะ
อ้าตกเขาตกเขาตกเขา
นั่น
เก็บเลยเก็บเลยช่วยเก็บก่อน
นี่ หายาก่อน โอ้โห ของเพียบเลยว่ะ
ของเที่ยวเลยมาถูกมาถูกเวลา
โอ้ scope สี่
เนี่ยสะโพกสี่เนี่ยได้ไปแล้วได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ตรงไหน โอ้โหอยู่ข้างล่างนี่ มันอยู่ตรงไหนสโคปสี่
ที่มีใครเก็บไปแล้วมั้งข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะ
scope สี่ผมเก็บไปแล้วพี่
เหรอ
ทิ้ง scope สอง
โอเคเก็บเลย
พี่เขาไปเล่นแน่สโคปอะ
<laughs>
อันแรกก็เก็บอันที่สองก็เก็บ
นี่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 ปลายปืนนี่ปลายปืนเก็บเสียงใครเอา
เอา
อยู่ข้าง
ผมได้เก็บ
มามาเอา
ล่างเลยนะ
เสียงแล้ว
มาเอา
ใครจะเอา
เก็บ
เก็บ
ใครเอา
เสียงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวยิงถังน้ำมัน
เดี๋ยวหยิบไปให้ใครจะเอาไม่ต้องลงมาเดี๋ยวผมมาขึ้นมาให้
อ่า
เออเออบัมเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ใช่ป่ะเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นี่นี่เหรอ
นี่ค่ะ
นั่นแหละ
นี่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  นี่นี่นี่
กระโดดไม่ได้มันกระโดดผิดฝั่งอ่ะ
ต้องต้องปิ้งกระโดดมาเอามาไอ้นี่ก่อนเดินมานี่ก่อน นี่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 อยู่นี่ นี่นี่นี่ที่ผมยืนเนี่ย เก็บเสียงเก็บเสียง มาต้องกระโดดงี้
โอ้นี่นี่ฟาร์มัสอยู่นี่
เอากระโดดผิด
ใครจะเอา ใครจะเอาฟาร์มัส
แบมแบมแบมค่ะแบม
ไม่เอาพี่จะ
อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มา
ไปเล่น
หมอก
ขึ้นไปทำมาข้างบนนู่นอยู่ข้างล่างนี่
ของมา
หมอกมา
ไม่ไม่ทันละหมอกมาละ
ใครได้ตะโกบสียัง
ใครอืมใครเจอกระสุนเอ็มเอกระสุน sniper มาคะเก็บมาให้แบบด้วยนะ ลอง
โอเค ยังไม่เจอเลย
ใครเอา
ปั๊บ
ไอ้นี่มั้ง ไอ้ อะไรนะไอ้ ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกไม่ถูก
อะไร
<laughs>
ไอ้ไอ้ขึ้นใหม่อ่ะ
อ๋อสเปซเหรอ
โขบ โขบโขบอะไรนะ
อ๋อสะกดอินฟราเรด
จับความร้อนเหรอ
อ๋อ อินฟราเรด
สะกดจับความร้อน
เอาไหม
เอาไปก่อนไปก่อน
เอาไหมเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวมาเจอกันบ้างนะ
แหมไหม ข้างล่างข้างล่างเลย
บ้าง
นู่นดูหมายเลขสี่นู่นนำหน้าไปแล้วน่ะ
ใครเบอร์สี่
<laughs>
นั่นใครเบอร์สี่
เจอ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงรถจี๊ปนะ
โอเค
ตอนนี้หนูต้องการกระสุนนี้มากเลยเพราะหนูยิงเล่นไปจนจะหมดแล้วเนี่ย
ได้ยัง
ตรงนี้มี scope มี scope สี่ใครจะเอา scope สี่
แบมแบมไม่เอาแบมมีแล้วมีแล้วแบมต้องการ scope แปด
scope แปด
มีเรือทะลุไปถึงนู่นเลย
เก็บ เก็บไปสองอันเลยเก็บไปสองอันเลย
สงสัยจะส่องทะลุเขาอะสโคปแปดนะ
ไอ้ไม่ได้วิ่งกันเพลินๆยิงหลังเราอะ
แบบ แบบในพับจีไงสโคปแปดอะ
พับจีมีถึงสิบหกแล้วนะ
อือหือ
แล้วโคแปดนี่ยิงตัวตายสองตัวเลยนะ
เชื่อ
ยิงทีทะลุสองตัว <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่นะลูกพี่
ตั้งใจ
ด่านนี้เอาใหม่นะ
โอเค
โอเค
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะลูกซองยิงสองทีมันไม่ลงอ่ะ
โอ้ซิก ซิกซิกริมปศุสัตว์มีเรียก airdrop
อุตส่าห์ว่ายน้ำไปเอาชุดไปเอาอะไรมามาโดนลูกซองยิงตายเลย
มันไม่ใช่ลูกซองดิหนูโดนรถชนตาย
เราโมจะเก็บ
ต้นไม้ปลิวอ่ะ
เดี๋ยวตอนเนี้ย วิ่งเพลินๆนะ
เออนี่แหละตอนนี้แหละวิ่งเพลินๆนี่แหละ
อ่ะขึ้นรถ airdrop ไหม
อ่า
ไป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 ขึ้นเลย เดี๋ยวถือลูกซองก่อน
โอ้ย
อ่ะ เขารอที่ไหนน่ะเห็นไหม
น้ำมันหมดนะ
เออนั่นเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีลูกซอง
สองละ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ชวนเพื่อนตัวเองตายด้วยเลยฆ่าไม่หลายศพ
นี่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  นี่กระสุน เอ อาร์
อ่าผมมีแล้วพี่ผมปาระเบิด
มันไม่ขึ้นว่ะ อ้าวขึ้นละไป
เฮ้ยรถรถสีฟ้าข้างล่างเห็นเปล่า
นู่นนู่นนู่นรถอยู่ข้างล่างนู่นมาเลยชนมาเลย
ตามเลยตามเลย
นั่นแหละทับมาเลย ทับมันทับมันทับมัน
ตามพี่เลย
โอ้โหไปหาระเบิด
โอ้ red zone อย่าเข้า
ด้วย
red zone เดี๋ยวตายหมู่
ด้วย
สองสองคันสองคัน สองคันแล้วเปล่า
ลบไปก่อน
เอาดิตามดิตามดิ
ตามไป
ตามที่มันตามที่
โอ้โห red zone เราก็ไม่กลัว
มันยิงเราด้วย
โลก่อน
ขับเลยไปเลยไปอย่าจอดเลยไปเลยไป
ไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังข้างบนข้างบนด้วยข้างบนด้วยหลบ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 
มีซาซ่า ไม่มีซาซ่าเลยอะ
มันมีตัวอยู่แถวเนี้ยเห็นอยู่สีแดงขึ้น
โห รถซ่อมเฉยเลยอะ
อยู่ข้างบนอยู่ไอหอนาฬิการะวัง
ไม้กาเหรอ
อ่าอยู่หอนาฬิกา หมวกแตกเลยหาเอ้ย
ไม่ได้ด้วยไม่อยู่บนนู่นอะหลังคา อีที่นี่คือไปทำไมบนหลังคาหรอ ดูตัวเดียวคนดูสิบคนเลย
ไปไหนละ
เข้าข้ามข้างแทนหน่อย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยจะหมดมันจะหมดแบบแล้ว
เออ
มันมีที่อัพต่ออยู่มาอัพต่อแป๊บนึง
อัพเลยอัพเลย
เต็ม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  ระวังนะระวังนะตาหอนาฬิกาอ่ะ
ต้นไม้ต้นไม้
ที่มันยิงเมื่อกี้
วิ่งมานี่ละตัวเดียวตัวเดียว
อ่าเก็บมันเลยเก็บมันเลย
แม่หนูยังมองไม่เห็นเลย
แตก
ล่วงแล้วล่วงล่วงแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ยข้างหลังผมข้างหลังผม
โอ้ไม่มี
โอ้ยเอ้ย ตรงไหนตรงไหน
ต้นไม้ต้นไม้ทิศ
ตรงไหนตรงไหน
E
ช่วยแล้ว
โน่นโน่นมันลงมันลงไปโน่นละ ลงต้นไม้ละลงเขาละ ตัวเดียวตัวเดียว
ไหนอะหนู
ตรงเคลื่อนตรงเคลื่อน
ตัวเดียวตัวเดียว
เย้
ตรงเคลื่อน มันวิ่งอ้อมไปทางเขาอ่ะ
ไหนพี่ยังมองไม่เห็นเลย
โน่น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  มันลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลำธารลำธารลำธาร อยู่ในลำธารขึ้นแล้ว เรื่องแล้วเรื่องแล้ว
ใครได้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 
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอเค
ทิ้งศพเลย
อย่าไปแล้ว กระสุนก็ มีอยู่ไม่ต้องไปหรอก ไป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 
ทิ้งศพไปแล้ว
โดนโดนวงละศพมันอะ ไป
อืมหายไป
อย่าเก็บของเพลินนะลูกพี่
ไปก่อน
ครับผม
หลังคาเจอกันเจอกันบนหลังคานะ หลังคานี้นะผมขึ้นไปไปส่องดูให้
ไปเลย เราอยู่ในวงไม่ต้องกลัว อุ้ยนี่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  พิกัดสามร้อยสามสิบ
ข้างบนข้างล่างพี่ ข้างบนเหรอ
เรียบร้อยตายแล้ว
สามร้อยสามสิบข้างล่างวิ่งเข้าโกดังนู่น
ผมอยู่ข้างบนเนี่ยผมยิงข้างบนตายแล้วตัวหนึ่ง
เหรอ
ขึ้นมาข้างบนเลย เดี๋ยวเอาไอ้นี่ขึ้นขึ้น
ไอ้ตัวนี้ สามร้อยสามสิบนี่ตายยัง
อุ้ยยุงละ
ยัง
นั่น
เหลือสองตัวหาไม่เจอ
พี่เดี๋ยวมันมาพี่เดี๋ยวมันมาพี่ขึ้นพี่มันนี่ก่อน
อุ้ยสองตัวอุ้ย
ขึ้นมาก่อนวิ่งมาก่อนเดี๋ยวผู้ช่วยขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ไปแล้ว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 
ล้มแล้วล้มแล้ว
ไปยัง ไปแล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยววิ่งผมเข้าโกดัง
มาเข้าโกดังเข้าโกดังระวัง
มาตัวแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ห้าร้อยกว่า
โอ้โหงี้สิ กินไก่ได้